ก็กราบสวัสดีนะครับ ทีนี้ฟังเพลงหัวใจผมว่างนะ หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณครอบครองมาจับมาจองหัวใจผมได้ รับรองไม่เสียในหน้าแปรเจียแต่อย่างใดให้คุณผู้หญิงมาจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจอง หัวใจผมว่างมันตึกที่สร้างชายไล่หากคุณจองกันช้าไปคุณจะเสียใจที่มิได้ห้อง หากคุณมาช้าผู้อื่นเขาคว้าใจผมไปครองถ้าหากคุณพลาดการเป็นเจ้าของแล้วคุณจะต้องเสียดาย ถ้าหากคุณจองรับรองเมื่อไรเมื่อนาน ผมบริการรับใช้มิได้แหนงนายยามกินจะป้อนยามร้อนจะผัดให้คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไหวให้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมว่างให้คุณมานั่งบงการให้คุณชี้นิ้วใช้งานแล้วแต่คุณนั้นจะขู่หรือคม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยมถ้าหากคุณเห็นเหมาะสม มาจองใจผม เป็นของคุณ ถ้าหากคุณจองรับรองเมื่อไรเมื่อนั้น ผมบริการรับใช้มิได้แหนงนายยามกินจะป้อนยามร้อนจะผัดให้คุณเมื่อยคุณปวดผมนวดยังไหวให้คุณเป็นนายใจผม หัวใจผมว่างเชิญคุณมานั่งบงการให้คุณชี้นิ้วใช้งานแล้วแต่คุณนั้นจะขู่หรือคม ผมขอรับใช้อยู่กับคุณนายที่ผมนิยมถ้าหากคุณเห็นเหมาะสม มาจองใจผม เป็นของคุณ กราบขอบคุณมากนะฮะ